สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ กับหัวข้อเขามีอะไรอยากพูดกับคุณตอนนี้ เช็คพลังงานของเขาและคุณหน่อยนะ โอ้ โอเค ไหนขอดูของคุณบ้างนะคะ ขอแอบดูความสัมพันธ์ของคุณกับเขานิดนึงนะ อ๋อ โอเค อ่ะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเหมือนแบบ ทะเลาะกันมาหรือเปล่า เพิ่งมีปัญหา เพิ่งทะเลาะ เพิ่งมีประเด็นกันมา หรือไม่ก็อาจจะแบบเป็นแฟนเก่า คน คนรักเก่า คนคุยเก่าที่จบความสัมพันธ์กันไปแล้ว แต่มันยังมีความรู้สึกอะไรบางอย่างที่มัน มันยังไม่จบอะ หรือบางคนก็ทะเลาะกันไม่คุยกัน แต่ความรู้สึกมันยังไม่จบนะ โอเค ลัคนาหรือราศีของเขานะคะ มีกันมังกรพฤษภ มีน กรกฎ พิจิก คนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างจะมี เอ่อ ความมั่นใจในตัวเอง มีความอีโก้ค่อนข้างสูงเหมือนกัน แล้วก็ เอ่อ มีความ ส่วนหนึ่งอ่ะ มีความ มีความนิ่ง มีความหนักแน่น แต่อีกมุมหนึ่งเขาก็มีอารมณ์ที่อ่อนไหวเหมือนกัน เช่น อาจจะแบบขี้หึง ขี้งอนง่าย อะไรอย่างเงี้ย มีความเอาแต่ใจเล็กๆ อะไรอย่างนี้บ้างนะคะ เขาเป็นคนที่เวลา เวลารักใครชอบใคร เขาดูแล take care นะ เขาแบบ อืม อาจจะเป็นสาย support ที่ดีอ่ะ เออ เป็น back หลังให้ ให้แบบว่าให้คนที่เขารักอย่างเงี้ยได้ เป็นที่พึ่งพิงได้ อืม แต่ในมุม ในมุมน่าหนักใจของคนคนนี้อาจจะเป็นเรื่องของความเอาแต่ใจ ความอีโก้สูง เวลาทะเลาะกันแล้วแบบเป็นคนที่ อีโก้ เป็นคนดื้อเงียบ เป็นคนที่แบบไม่ยอมง่ายๆ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีความเป็นเด็กอยู่ในตัวบางครั้งนะคะ ส่วนคุณลัคนาหรือราศีของคุณก็จะมีเอ่อ กันย์มังกรพฤษภนะคะ แล้วก็มิถุนตุลกุม คุณจะเป็นคนมีเหตุมีผล แล้วก็เป็นคนชัดเจนตรงไปตรงมา แต่คุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีตรรกะทำอะไรก็คือจะใช้ใช้เหตุใช้ผลนำ เออ ไม่ค่อยใช้ความรู้สึกนำสักเท่าไหร่ เป็นคนใจดี เป็นคนที่แบบชอบช่วยเหลือคนอื่น ชอบทำบุญ มีน้ำใจ แล้วเป็นสายเปย์ด้วย เป็นคนลุยๆใจกว้างนะคะ ทีนี้พลังงานของคุณและเขาตอนตอนเนี้ย เมื่อกี้เท่าที่ดูแล้วสถานการณ์ความสัมพันธ์คือเหมือนกับมีปัญหากันอยู่ กำลังมีประเด็นหรือมีการทะเลาะกันอยู่นะคะ อาจจะไม่พูดไม่คุยแต่แต่มันยัง เอ่ออ่ะบางคู่บางคนอาจจะเลิกกันไปแล้ว แต่ความรู้สึกอ่ะมันยังไม่จบ มันยังไม่ขาดกัน อืม ทีเนี้ยฝั่งเขาอ่ะ ฝั่งเขาดูเหมือนจะคิดถึงนะ คิดถึงคุณ แล้วก็คิดถึงเรื่องราวเก่าๆ คิดถึงเรื่องราวดีๆ ความรู้สึกดีๆที่เคยมีอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็ยังด้วยความที่เขาเป็นคนมีอีโก้ เขาอาจจะไม่ take action ใดๆ ยังไม่มาง้อ ยังไม่มาขอคืนดี ยังไม่ทักทายมาอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังนิ่งอยู่ ต่อให้จะยังคิดถึง แล้วเขาก็จะรอดูคุณว่า เออ คุณจะเอายังไง คุณจะทำยังไง หรือไม่ก็รอ รอดูจังหวะ รอดูโอกาส คือจะเข้ามาแบบ แบบเฉยๆเลยอย่างเงี้ย อยู่ๆแบบคิดถึงแล้วทักมาหาแล้วบอกว่าคิดถึงอยากคุยด้วยอย่างเงี้ย คงไม่ใช่เขา ไม่ใช่สไตล์เขา แต่ถ้าจะทักมาก็อาจจะต้องรอจังหวะ รอโอกาสดีๆ เช่นมีเรื่องให้ให้ต้องคุยเป็นเรื่องอื่นอะไรอย่างเงี้ย ที่ทำให้แบบจำเป็นต้องทักมา เช่นแบบว่า เออ เช่นแบบว่า เอ่อ ทักมาถามเรื่องนู้นเรื่องนี้ สมมุตินะ สมมุติ คุณกับเขาเลี้ยงหมาด้วยกัน อ่า มี มีน้องหมาที่ ที่เลี้ยงมาด้วยกัน แล้วหมาอยู่กับคุณอะไรอย่างเงี้ย แล้วสมมุติน้องหมาป่วย ก็จะเป็นจังหวะหรือโอกาสที่ทำให้เขาทักมาว่าแบบหมาเป็นยังไงบ้าง เออ น้องเป็นยังไงบ้าง อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังว่าแบบ คือเขาจะรอ รอหาจังหวะ รอหาโอกาสอะ ที่ ที่จะทำให้ทักไปเหมือนแบบ ไม่ได้ตั้งใจ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะคุยกับเธอนะ แต่ฉัน ฉันแค่แบบทักมาเพราะฉันมีธุระอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆก็คืออยากคุยนั่นแหละ เออ ส่วนคุณ ฝั่งคุณเนี่ยก็เหมือนกับว่าก็รอดูเหมือนกัน คุณก็ พร้อมนะ พร้อมคุย พร้อมเคลียร์ แล้วก็พร้อมที่จะให้โอกาสถ้าเขาจะมาขอโอกาสจริงๆ อืม แต่คุณน่ะต้องการความชัดเจน แบบ ถ้ายังคิดถึงอยู่ ถ้ายังเห็นคุณสำคัญอยู่ ก็ทำอะไรสักอย่างสิ ฉันน่ะให้เธอไปเยอะแล้ว ฉันพยายามมาเยอะแล้ว ฉันก็อยากจะเห็นความพยายามของเธอบ้าง เธออยากคุยกับฉัน เธอก็ทักมาสิ ฉันก็พร้อมจะคุยนะ อารมณ์คุณจะเป็นประมาณนั้น คุณต้องการความชัดเจนอะ ต้องการอะไรที่เป็นคำพูดเลยด้วย ต้องการให้เขาพูดออกมาเลยด้วย อืม อ่ะ ทีนี้ก็มาดูสิว่า แล้วเขามีอะไรอยากจะพูดกับคุณตอนนี้ เขามีอะไรอยากจะพูดกับคุณตอนนี้ เขา เขาอยากจะบอกกับคุณว่า เขาไม่ได้หายไปไหนนะ เขายังเฝ้ามองดูคุณอยู่ตลอด แล้วก็ยังสนใจความเป็นไป ยัง อืม ยังอยากรู้เรื่องของคุณน่ะ แล้วก็รอ รอว่าเมื่อไหร่คุณจะ ทักทายมา หรือคุณจะให้อภัย หรือคุณจะเป็นฝ่ายที่ทำอะไรก่อน เขา รู้สึกผิด เขาเสียใจ กับสิ่งที่เกิดขึ้น กับเรื่องที่ผ่านมาที่คุณกับเขามีปัญหาอะไรกันก็แล้วแต่ ณ ตอนนี้เขารู้สึก เขารู้สึกผิด รู้สึกเสียใจ รู้สึกแย่ แล้วก็ คิดถึงคุณ และเศร้า อืม คิดถึงคุณและเศร้า แต่ด้วยความเป็นเขาอ่ะ คุณก็คงเข้าใจนะ ว่า เขาก็มีอีโก้ของเขา เพราะฉะนั้น เขาก็อาจจะมีกำแพง มีกำแพงหรือมีการต่อต้าน คือไม่ยอมรับ ไม่ยอมรับความรู้สึก ไม่ยอมทำอะไรที่ เอ่อ เป็นการที่จะทำให้เขารู้สึกว่า เขาแพ้อะ อืม ยังไม่ยอมลดศักดิ์ศรี ยังไม่ยอมลดอีโก้ของตัวเอง แต่ก็ไม่ได้มีความสุขที่เป็นแบบนี้ ในขณะเดียวกัน เขาก็ยังหาจังหวะอย่างที่บอกไปแล้วอะค่ะ ว่าเขาเหมือนหาจังหวะที่จะพูดคุยกับคุณ อืม แบบ แบบไม่ให้ดูว่ามัน มันชัดเจนจนเกินไปอะ ไม่ให้ดูเหมือนกับเขามาง้อจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ย เขาอยาก เขาอยากชนะคุณ เขาอยากชนะคุณ อืม ถ้าเป็นไปได้ ถ้าเป็นไปได้อะเขาอยากให้คุณยอมเขาก่อน <laughs> เขาอยากให้คุณยอมเขาก่อน คือจริงๆอะเขาไม่อะไรเลยนะ เขาอะ เขาเป็นฝ่ายที่คิดถึง เป็นฝ่ายที่อยากกลับมาหา เป็นฝ่ายที่แบบ เออ อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ แต่ว่าเพราะตัวเขาอะ เขาอาจจะเล่นใหญ่ไว้หรือเปล่า ไอ้ตอนที่เลิกลากัน หรือตอนที่ทะเลาะกัน เขาอาจจะมีคำพูดอะไรที่มันรุนแรงที่ทำให้ดูเหมือนกับว่าเขาไม่แคร์คุณ เขาไม่สนใจคุณ หรือเขาอาจจะเป็นคนที่บอกเลิกกับคุณเองอะ แล้วมันเหมือนกับว่าถ้าเขากลับมา มันก็จะเสียหน้า อืม หรือ คำพูดอะไรบางอย่างของเขา เราไม่รู้แหละว่าเขาพูดว่าอะไรอะ แต่มันเป็นสิ่งที่ คำพูดหรือการกระทำของเขาอะ มัน มันเป็น มันเป็นเหมือน กำแพงที่ที่กั้นเขาเอาไว้ ไม่สามารถให้เขากลับมาได้ เหมือนเช่นแบบว่าพูดกับคุณว่า โอเค ถ้าเลิกกันครั้งนี้ ถ้าเธอเลิกกับฉันนะ ฉันจะไม่กลับไปหาเธออีก ครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้าย เราจะไม่ ไม่คุยกันอีก เราจะจบกันแค่นี้ อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเธอเดินไป ถ้าเธอเดินออกจากบ้านนี้ไป ก็ไม่ต้องหันกลับมาอีกนะ อะไรอย่างเงี้ย อาจจะพูดแบบแรงๆ เหมือนแบบ มั่นหน้ามั่นโหนก อะไรอย่างเงี้ย แบบฉันมั่นใจ ต่อให้ไม่มีเธอฉันก็อยู่ได้ อะไรอย่างเงี้ย แต่พอความเป็นจริงแล้วคืออยู่ไม่ได้ คิดถึง ยัง ยังอยากได้คุณคืน ยัง ยังต้องการความสัมพันธ์นี้อยู่ แต่พูดออกไปแล้วไง คำพูดและการกระทำมัน มันค่อนข้างรุนแรง มันค่อนข้างเด็ดขาดชัดเจน และรวมกับอีโก้ของเขาที่มีอยู่ มันก็เลยทำให้เขาเหมือนแบบว่า ไม่กล้า ไม่กล้ากลับมา ไม่กล้าเริ่มก่อน ไม่กล้าพูด ก็เลยต้องรอจังหวะ รอโอกาสอะไรที่จะทำให้เหมือนแบบว่า มันไม่ได้เป็นการมาง้อจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ย มาแบบอ้อมๆอ่ะ แต่เขาอ่ะ เขายังหวังนะ ว่าคุณกับเขาจะยังมีโอกาส อืม ยังมีความหวังอยู่ อ่ะ อยากพูดอะไรอีก เขาอยากพูดอะไรกับคุณตอนนี้ เขายังรักยังแคร์คุณอยู่ ยังห่วงใยคุณอยู่ ยังเฝ้ามองคุณอยู่ แต่เขาก็ไม่มั่นใจเลย ไม่มั่นใจในความสัมพันธ์นี้เลย เขาคิดแล้วคิดอีก คิดแล้วคิดอีก ไต่ตองแล้วไต่ตองอีก เขารู้แล้วว่าเขายังคิดถึงคุณอยู่ และเขายังต้องการคุณอยู่ อ่ะ นี่ก็คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะ โอเค จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ